สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้าเข้ามาตัวเมือง ใจกลางเมืองหนองคาย ตอนนี้เวลาพอดี เวลาเที่ยงตรง ซ้ายมือแม่นอัสวานโลตัส ขวามือแม่นอัสวานบิ๊กซี ห้างเนาะ นี่แหละใจกลางเมืองหนองคายนะ ตรงไปแล้วเป็นศาลากลางจังหวัดหนองคาย
อีก 600 เมตร เลี้ยวขวาที่ทางแยกหนองคายเข้าสู่
และเพิ่น มื้อนี้เพิ่นมีจัดงานเนาะ ตลาดนัด เขาสิว่างานอนุสาวรีย์ปราบฮ้อเนาะ อนุสาวรีย์ปราบฮ้อ เป็นงานประจำปีเนาะ ปีกายนี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ด เนื่องจากว่าสถานการณ์การระบาดโควิด 19
เลี้ยวขวาที่ทางแยกหนองคายเข้าสู่ถนนหมายเลข
แล้วปีนี้เพิ่นก็เลยว่าให้เฮ็ดเนาะ ให้เฮ็ดก็ถือว่ามีความคึกคื้นพอสมควร เห็นบ่ ทางหน้าเฮานี่แหละ ทางหน้านี่แหละ พญานาคนี่แหละ ยินดีต้อนรับเทศบาลเมืองหนองคาย งานฉลองเนาะ อนุสาวรีย์ปราบฮ้อ ใต้ฮ่มพระบารมี 195 ปี เมืองหนองคายเนาะ และงานกาชาดจังหวัดหนองคาย ปี 2565 วันเพิ่นเฮ็ดน่ะ วันที่ 5 หาวันที่ 13 เดือนมีนาคม 2565 เด้อ มื้อนี้แม่นมื้อวันที่ 6 เนาะท่านผู้ชม หมายความว่าเพิ่นเริ่มเฮ็ดแต่มื้อวานนี้แล้ว เพิ่นเปิดเป็นทางการแม่นมื้อวานนี้ แล้วเพิ่นก็สะเลิมฉลองกันมาจนฮอดวันที่ 13 เด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้เป็นจังหวัดหนองคาย เพิ่นเฮ็ดงานกาชาด หรือว่างานฉลองอนุสาวรีย์ปราบฮ้อ นี่ทางหน้าเฮานี่ ข้าพเจ้าสิไปบ่ได้เนาะ ก็สิได้เลี้ยวขวา
หมายเลข 212 อีก 3 กิโลเมตร
เลี้ยวขวาสิเดินทางไปทางอันพุ้นแหละ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายเนาะ อำเภอโพนพิสัยก็เป็นอำเภอหนึ่งเนาะ ถือว่าออกจากหนองคายประมาณ 45 หลักเนาะ แต่ว่าข้าพเจ้าก็สิไปก็สิแวะหลายบ่อนแด่หั้นแหละ แวะกินข้าวกินน้ำอยู่แถวแคมป์ของ อันนั้นน่ะ อันนี้หยัง สวนดอกตาวอกตาเว็นมื้อนั่นแหละเนาะ ไปกินข้าวกินน้ำอยู่หั้นแล้ว จึงค่อยสิออกเดินทางไป เนาะ แถวๆ นั้นพุ้นแหละเนาะท่านผู้ชม บ่ฮู้ว่าสิไปฮอดไส ก็ไปซอกกินข้าวก่อนตอนนี้ ยังอยู่ อันนี้แม่นถนนเลี่ยงเมืองเนาะ ถนนเลี่ยงเมืองจังหวัดหนองคาย เพื่อเลี่ยงไปอำเภอโพนพิสัย เพื่อเลี่ยงไปจังหวัดบึงกาฬเนาะ อันนี้ทางเลี่ยงเมืองตัวในเด้อ ทางเลี่ยงเมืองตัวนอกหั้นยังบ่ทันแล้วเนาะ มันมีทางเลี่ยงเมืองสามเลี่ยงเมืองเนาะท่านผู้ชมเนาะ ตัวนี้ทำอิด แม่นตัวนี้แม่นทางเลี่ยงเมืองเบื้องในเนาะ แล้วต่อมาเพิ่นก็มาสร้างทางเลี่ยงเมืองอีก อันนั้นเบื้องกลางเนาะ เบื้องกลางเพื่อเลี่ยงเมืองจากบ่ให้เข้ามาในเมืองหนองคาย เพื่อมุ่งหน้าไปจังหวัดบึงกาฬ หรือว่าไปอำเภอโพนพิสัยเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นมาเฮ็ดเลี่ยงเมืองตัวนอกตัวใหม่อีกใหญ่ๆ เพิ่นเฮ็ดถนนอันยกระดับข้ามเนาะ ถนนมิตรภาพทางหลวงหมายเลข 2 อย่างดี บ่ให้มีจอดไฟแดง บ่ให้มีได้เลี้ยวได้หยุดจอดไฟแดงหั้นเนาะไปเนาะ ก็กำลังสร้าง กำลังทำการดำเนินการก่อสร้าง ยังบ่ทันสำเร็จเนาะ เป้าหมายเพิ่นตามสัญญาเพิ่นให้สำเร็จเดือนสิงหาคม ปี 2566 เนาะ ถือว่าปีหน้า เดือนสิงหาคมปีหน้าเพิ่นจะให้สำเร็จ แต่ว่าข้าพเจ้าเบิ่งตามเนาะ ความคืบหน้าตัวจริงหั้น ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าต้องแล้วก่อน สำเร็จก่อน ข้าพเจ้าว่าเขาเจ้าเร่งตามแบบนี้หั้น ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าท้ายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้าเนาะ ต้นปีหน้านิดๆ หั้นนะ จะได้แล่นแน่นอนเนาะ เพื่อถือว่าจะสำเร็จก่อนสัญญา หรือว่าก่อนคาดหมายก็ว่าแม่นนะ เพราะว่าเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเวียกถือว่าคุ้นเคี้ยวกันเฮ็ดทั้งเว็นทั้งคืนเนาะ เพราะว่ายามนี้เป็นยามแล้งเด้หั้นนะ มันสิช้าตอนยามฝนพุ้นแหละหั้นนะ แล้วเพิ่นก็เฮ็ดอันตัวเวียกใดมันสำคัญสำคัญก่อนฝน เพิ่นก็เฮ็ดไปก่อนหมดแล้ว ส่วนยามฝนมามันก็เฮ็ดง่าย อันเวียกอื่นหั้นนะเนาะ อันนี้ถนนเลี่ยงเมืองเนาะ จังหวัดหนองคายเนาะ ฮอบในเนาะ อันนั้นท่านผู้ชม นี่เบิ่งไปเบิ่งไป นี่แหละท่านผู้ชม อยู่ซ้ายมือนี่ เดี๋ยวเห็นจะเป็นวัดหลวงพ่อพระใสเด้อท่านผู้ชม หลวงพ่อพระใสนี่ก็ให้เข้าใจนำกันหั้นแหละ ข้าพเจ้าก็สิบ่บรรยายเนาะ ก็ถือว่าเป็น อันวัดหลวงพ่อ มีพระพุทธรูป เนาะพระไสยถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนี่ซ้ายมือนี่เด้อเห็นโลด ที่มายุโกโหตุมหาราชาหั่นแหละ ซ้ายมือนี่ นะสม ว่าสถิต อันพระพุทธรูป เนาะ พระพุทธรูป พ่อพระไสย นี่ละซ้ายมือนี่ละท่านผู้ชม ข้าพเจ้าก็มากราบ มานมัสการกราบไหว้บูชาเพิ่นเรื่อยๆเทื่อนี้สิ บ่ได้กราบเทื่อเพราะว่าสิไปทางอื่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งไปเบิ่งไป
อีก 500 เมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ถนนโยธาธิการหนองคาย 2017
อัน พุ่นแหละ สิแวะเข้าไปทางอันถนน มันถนนเลียบอันนั้น แม่น้ำของพุ่นแหละท่านผู้ชม เนาะ
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ถนนโยธาธิการหนองคาย 2017 ขับต่อไปบนถนนโยธาธิการหนองคาย 2017 อีก 6 กิโลเมตร
อันนี้ทางที่ไปเลียบแม่น้ำของจะสามารถไป เบิ่งพระธาตุกลางน้ำได้เนาะเขาเจ้าก็ได้ออกคลิปเทื่อนึงแล้วพระธาตุกลางน้ำ บางเทื่อ ก็มีเวลาก็สิได้ออกให้เบิ่งอีกตื่มอีกเนาะ เนาะเป็นอัปเดตไป นะ เดี๋ยวเขาเจ้าสิมุ่งหน้าไป สวนดอกตะเวนเนาะ เพื่อไปแวะกินข้าวกินน้ำ เนาะ แคมแม่น้ำแม่นะแคมแม่น้ำของแล้ว อากาศมันก็เย็นๆลมพัดแคมน้ำของ เพราะว่าอากาศรู้สึกว่าร้อนหลายเด้อท่านผู้ชม ออกมานอกจากรถนี่โหแดดเผาแท้เผาว่า ร้อน ฉะนั้นแหละเพราะว่า กินข้าวกินน้ำถ้าเราไปกินอยู่ ร้านอาหารห้องแอร์มันก็ มีความเสี่ยงสูงในการติดเนาะ ไวรัสโควิด-19 หาจึงค่อยว่า ได้ ไปซอกกินอยู่บ่อนนั้น บ่เป็นห้องแอร์แต่มันให้มีบ่อนอากาศ เย็นๆลมพัดเย็นๆเนาะ นะ เลี้ยวซ้ายไปประมาณ500เมตรแม่นพระธาตุ กลางน้ำเนาะเลี้ยวซ้ายไปนี่แหละเขาเจ้าก็สิบ่เลี้ยวซ้าย เขาเจ้าสิเลี้ยวขวาเนาะ นี่เลี้ยวซ้ายไปซ้ายมือเป็นตลาดให้จื้อเลยสิมาพระธาตุกลางน้ำแม่นมาเห็นตลาดบ้านธาตุนี่เลยแม่นเลี้ยวซ้ายโลด นี่ซ้ายตัวนี้นี่เขาเจ้าสิเลี้ยวขวาไป เพิ่นก็เอา อัน นี่สีแดงๆนี่เนาะ มากันไว้เพื่อบ่เพราะว่ามันรถมันหลายมันแล่นเทื่อมันกวมเลนกวมหยังไปแล้วเฮ็ดให้มันเกิดอุบัติเหตุ เรื่อยๆเนาะเพราะว่ามันเป็นชุมชน คันรถเฮาแล่นช้าๆมันก็บ่เป็นหยังดอกส่วนหลายผู้เพิ่นแล่นไวหันเพิ่น เนาะ เอาเบิ่งไปเบิ่งไป ท่านผู้ชม เนาะ อีก3กิโลปลายฮอดเนาะ 3-4 กิโลก็ฮอด ทุ่งดอกตะวันหาดคำเด้อ ทุ่งดอกตะวันหาดคำ ทุ่งดอกตะเวน หาดคำเนาะภาษาลาว นี่ ถือว่าตอนนี้ก็ออกจาก เนาะใจกลางเมืองหนองคายเนาะใจกลางอำเภอเมืองหนองคายสิมุ่งหน้าไป อำเภอเมือง อำเภอโพนพิสัยอำเภอโพนพิสัยขึ้นกับเนาะจังหวัดหนองคายเนาะ ก็มีคาราวานเพิ่นมาเที่ยวมาชมมา เนาะมาท่องเที่ยวหลายคาราวานรถอันตู้เนาะ เพิ่นสิมุ่งหน้าไป สวนดอกตะเวนพุ่นแหละเด้อท่านผู้ชมก็สิคือกันนั่นแหละเขาเจ้าก็มาเที่ยวเด้พาทัวร์พาหยัง สวนดอกตะเวนน่ะก็คือสิบ่หลีกเลี่ยงบ่ได้แหละเนาะ ก็แวะกินข้าวกินน้ำอยู่ซ้ายมือนี่ แล้วแม่นแม่น้ำของเนาะแคมน้ำของแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้เฮาอยู่แคมน้ำของแล้วเด้อ สูงเบิ่งไปเบิ่งไปนี่แหละ จังหวัดหนองคายที่ว่าจังหวัดที่ว่าน่าอยู่ ติดอันดับ7ของโลกเพิ่นว่านะ เป็นจังหวัดที่ว่าเงียบสงัดเด้อท่านผู้ชม เงียบสงัดสงบอากาศเย็นคันเฮาอยู่เฮามีบ้านมีซองอยู่แคมน้ำของเนี่ยถือว่าลมพัด เนาะลมพัดเย็นสวยๆแล้วแม่นโอ้ยได้กินได้อากาศดีๆออกซิเจนออกซิเจน ท่าน ຊົມ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ມີໄອໂອດີນເທົ່ານັ້ນແຫຼະທ່ານຜູ້ຊົມ ມັນມີແຕ່ອາກາດອອກຊີເຈນ ສົດຊື່ນແຈ່ມໃສເນາະ. ບັດຊາວລາວເຮົານີ້ເນາະ ໄປກິນອາກາດຢູ່ແຄມທະເລ ເພື່ອດູດເອົາອາກາດອອກຊີເຈນ ແລ້ວກໍເອົາສານໄອໂອດີນທີ່ວ່າດີຕໍ່ສຸຂະພາບເນາະ ຕໍ່ຕ້ານອັນນັ້ນນະ ຕໍ່ຕ້ານໂລກອັນຄໍພອກເນາະ ພາສາລາວກໍແມ່ນໂລກຄໍໜຽງ ແລະອັນນີ້ກໍ ມັນກໍຜູ້ໃນຢາກອອກ ຜູ້ນອກຢາກເຂົ້າ ເພິ່ນວ່າຜູ້ຢູ່ແຄມທະເລກໍຢາກອັນນັ້ນ ມາຢູ່ພູຂອກພູເຂົາແຄມນ້ຳເນາະ ແຄມນ້ຳຈືດ ແມ່ນ້ຳຈືດເນາະ ເພາະວ່າທະເລມັນແມ່ນໃນນ້ຳເຄັມເດ້ ມັນມີສານໄອໂອດີນຫຼາຍທີ່ສຸດລະ ສານທຳມະຊາດເດ້ ບໍ່ແມ່ນສານປຸງແຕ່ງເດ້. ຖ້າເຮົາເອົາມາໃສ່ເກືອໃສ່ຫຍັງນີ້ ສານທີ່ວ່າເຮົາປຸງແຕ່ງເອົາແລ້ວ. ສ່ວນອັນຢູ່ແຄມທະເລຫັ້ນ ມັນເປັນອັນນັ້ນ ສານຢູ່ນຳອາກາດຫັ້ນ ເປັນຂອງທຳມະຊາດແທ້ໆເນາະ ເຮັດໃຫ້ເຮົາຫັ້ນ ເຮັດໃຫ້ເມື່ອເຮົາສູບເອົາກິ່ນອົກຊີເຈນພ້ອມ ກິ່ນສານໄອໂອດີນພ້ອມ ເຮັດໃຫ້ຮ່າງກາຍເຮົາມີພູມຕ້ານທານຕໍ່ໂລກອັນນັ້ນ ຄໍໜຽງເນາະ ຫັ້ນນະ ເດີທ່ານຜູ້ຊົມ. ເສັ້ນທາງເພິ່ນກຳລັງປົວແປງເຮັດໃໝ່ ຂ້າພະເຈົ້າກໍນຳລົດ
อีก 400 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
400 ເມັດ ສິລິ ບອກກັນດີໆເດ້ ບອກກັນດີໆເດ້ ອີກ 400 ແມັດ ຂອງຊ້າຍ ຂອງຊ້າຍ
ນະ ຮອດແລ້ວ
ອີກ 200 ແມັດ ແຕ່ວ່າລົດມັນເປັນຫຍັງ ເປັນຫຍັງມັນ
ມາຈອດຢູ່ແຖວ
ມັນກໍມານຳຊີຊີ
<laughs> ກໍມາ ເຂົາເຈົ້າກໍມານຳອັນນີ້ ເຮົາກໍມານຳອັນນີ້.
ວັນທີ 1 ທີ 2 ທີ 3 ມາເອງ ມັນຊິມາການງານ
ກາຍຊ້ຳ ເຫັນບໍ່ ຫາເຮົາ
ນີ້ວັນອາທິດເດ້
ກາຍ
ຈອດກ້ນລົດກະບະ ຂ້າມ ທາງຂ້າມເຂົ້າໄປເອົາ ທາງອອກເນາະ ອັນນີ້ທາງເຂົ້າ
จุดหมายของคุณ
ເຮົາຄ່ອຍຖອຍ ເຮົາຄ່ອຍຖອຍ.
ມີອາຫານບໍ່ ມີຮ້ານອາຫານບໍ່ ກິນແຖວແຄມຂອງ ອັນ
ອັນນີ້ເບິ່ງ ຄັນທີ່ກິນແລ້ວຕ້ອງໄດ້ລົງໄປອີກເນາະ.
ແຕ່ກີ້ເຮົາໄປກິນ
ຢຸດກ່ອນເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ນີ້ແຫຼະເດີ
ຮ້ານອາຫານວຽງຈັນ
ນີ້ເດີ ນີ້ນະ ດອກຕາເວັນນີ້ແຫຼະ ນັ້ນນະ. ແລ້ວບ່ອນກິນຫາມີໜຶ່ງຕ່າງຫາກ ມີບ່ອນໜຶ່ງຕ່າງຫາກ ບ່ອນກິນນະ. ອັນນີ້ມັນມາຊົມດອກຕາເວັນກ່ອນທ່ານຜູ້ຊົມ. ເຫັນບໍ່?
ເຂົາວ່າແວະຖ່າຍຮູບ
ບອກມາ
มันตาขาว
ไปถ่ายก็ถ่ายที่จอดอยู่นี่มันสบายกว่า
ผู้สาวบอกงามๆเออจอดแบบมันน่ะเนาะเขายังจอด แล้วก็ลงไปถ่ายย่างถ่ายรูปกับคันหง
จักหน่อยสิพาเบิ่งท่านผู้ชม จอดนี่ก็บ่เป็นหยังนะ เนาะ ท่านผู้ชม ก็เพิ่นไว้ให้จอดนะ
ขี้หนูมันพาจอด ขี้หนูพาจอด
จอดอยู่ในเส้นขาวแล้วก็ได้ โอ้ ยุติก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ สิไปถ่ายดอกตะเวนต่างหาก